สวัสดีค่ะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จึงจัดให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ดังนี้นะคะ ทางโรงเรียนจะจัดให้มีการเรียนการสอนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ โดยให้ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ ภาษาไทย และสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยครูผู้สอนจะบันทึกการสอนเพื่อนักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ หรือสอนโดยบันทึกไฟล์ภาพหรือเสียงไว้ล่วงหน้าก็ได้ และมีการเช็คชื่อเข้าเรียนทุกครั้งค่ะ ในส่วนของครูผู้สอนรายวิชาการงานอาชีพ สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้น ให้จัดการเรียนการสอนโดยมอบหมายงานให้นักเรียนทำใบงาน ใบกิจกรรม หรือศึกษาค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่บ้าน และติดตามภาระงาน ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน หรือ Google Site หรือระบบแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ ซึ่งครูผู้สอนจะปรับวิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้แทนการสอบในห้องสอบ หรือการรวมกันเป็นกลุ่ม โดยใช้วิธีการอื่น เช่น สอบในรูปแบบออนไลน์ การมอบหมายงาน การทำรายงาน หรือการวัดและประเมินผลเป็นระยะระหว่างที่มีการเรียนการสอน โดยนักเรียนจะต้องเข้าเรียน80%ของจำนวนเวลาเรียนในชั้นเรียน โดยครูผู้สอนจะพิจารณาจากการประเมินผลด้านจิตวิสัย ระเบียบวินัย และความรับผิดชอบ หรือด้วยวิธีการอื่น เช่น การส่งงานตามกำหนดเวลา การเข้าเรียนออนไลน์ในแต่ละครั้ง หรือคุณภาพของชิ้นงานเป็นต้น ในการเข้าเรียนห้องเรียนออนไลน์นะคะ เริ่มจากการเข้าเว็บไซต์โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ที่มีชื่อว่า nmm.ac.th นะคะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นประกาศของทางโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมที่บอกว่าขณะนี้ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และ on demand นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้เข้ามาติดตามความคืบหน้าของการประกาศต่างๆ ในหน้าเว็บไซต์นี้อย่างเป็นประจำนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเลือกระดับชั้นนะคะ มีตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกระดับชั้นแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครูเลือกระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกเลือกห้องที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะ เช่น ครูเลือกระดับชั้นม.5 ห้องม.5/6 พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นตารางเรียน จะได้ทราบว่าวันนี้คาบที่เท่าไหร่เรียนกับคุณครูท่านใดนะคะ ในลำดับที่ 2 นั้น นักเรียนจะต้องคลิกเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนสามารถบันทึก QR code เพื่อเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ได้ หรือว่าจะคลิกที่ปุ่มเข้าห้องเรียนก็ได้ค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะ เป็นปุ่ม ค้นหาครูผู้สอน ในส่วนที่ 4 นะคะ ในบางห้องนักเรียนอาจจะต้องมีการเรียนในวิชากลุ่มสนใจนะคะ ก็จะมีรายชื่อคุณครู รายชื่อวิชาให้เลือกตรงนี้เลยนะคะ เมื่อถึงวิชากลุ่มสนใจนักเรียนก็มาคลิกในส่วนที่ 4 นะได้เลยค่ะ นะคะ เมื่อคลิกเข้าห้องเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนก็จะเป็นการเปิด Line Application ขึ้นมาในส่วนของ Line Meeting นักเรียนก็จะต้องเข้าร่วมแบบเปิดกล้อง จากนั้นกดปุ่มตกลงให้แสดงชื่อ และเข้าสู่ Line Meeting นะคะ นักเรียนสามารถย่อหน้าต่างเพื่อพิมพ์ข้อความได้ค่ะ นี่คือส่วนประกอบของหน้าต่างแอปพลิเคชัน Line นะคะ อย่างเช่นที่เป็นตารางนี้นะคะ ก็เป็นปักหมุดหน้าจอหลัก เช่นนักเรียนจะเปิดให้เห็นหน้าจอครูชัดเจนนะคะ นักเรียนก็สามารถที่เลื่อนไปที่หน้าจอครูได้นะคะ ลำดับที่2นะคะ เป็นลูกศรชี้ชนกันแบบนี้เฉียงๆแบบนี้นะคะ เป็นการย่อหน้าต่างค่ะ ก็สามารถย่อหน้าต่างในการเห็นวิดีโอคอลแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะใช้แอปพลิเคชันอื่นได้นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ สัญลักษณ์เป็นรูปคนและมีห่วงโซ่หนึ่งอันนะคะ เป็นการเชิญผู้อื่นเข้าร่วมประชุมค่ะ เช่นเพื่อนยังไม่เข้ามา เราอาจจะคลิกแล้วเพื่อเชิญเพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนเข้าห้องเรียนได้นะคะ ลำดับต่อมาค่ะ เป็นรูปไมโครโฟนนะคะ ถ้าคลิกก็เป็นการเปิดหรือปิดไมโครโฟนนะคะ ถ้าขณะที่คุณครูทำการสอนอยู่นักเรียนอาจจะต้องปิดไมโครโฟนเพื่อจะได้ฟังเสียงคุณครูให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนสามารถเปิดไมโครโฟนได้เมื่อนักเรียนอยากจะสอบถามหรือตอบคำถามกับคุณครูนะคะ ลำดับต่อมาเป็นรูปกล้องนะคะ นักเรียนสามารถเปิดปิดกล้องได้นะคะ ต่อมาเป็นรูปวงกลมแล้วก็มีวิงวิงใช่ไหมคะ เป็นรูปหน้าคนก็นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนพื้นหลังฟิลเตอร์เอฟเฟกต์ใบหน้าได้ แต่ถ้าใช้ เอฟเฟกต์ในส่วนนี้นะคะ การแสดงภาพอาจจะมีการ delay ช้ากว่าเวลาจริงนะคะ และสุดท้ายนะคะ ปุ่มคล้ายๆปุ่ม play นะคะ ก็จะเป็นการแชร์หน้าจอบางทีนักเรียนอาจจะต้องนำเสนอให้คุณครูดู หรือคุณครูได้แชร์หน้าจอให้นักเรียนก็จะใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องใช้ในการเรียนนะคะ จะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์นะคะ จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ และมีแอปพลิเคชัน Line นะคะ ในส่วนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะคะ เวอร์ชันจะต้องเป็นเวอร์ชัน 10.2.1 ขึ้นไป ถ้าในส่วนของคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้านักเรียนลงแอปพลิเคชัน Line ก็ควรใช้เวอร์ชัน 6.2.0 ขึ้นไปนะคะ ถ้าใช้เวอร์ชันต่ำกว่านี้นะคะ บางทีนักเรียนใช้งานอยู่แล้วจะเด้งออกจากแอปพลิเคชันออกมาเลยนะคะ นักเรียนก็ควรเช็คแอปพลิเคชันของตัวเองว่าเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่นะคะ ในวิธีการเช็คแอปพลิเคชันครูก็ทำมาให้แล้วนะคะ อย่างส่วนของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปแอปพลิเคชัน Line เสร็จแล้วไปคลิกปุ่มฟันเฟืองนะคะ แล้วก็ไปเลือกคำว่าเกี่ยวกับ Line ค่ะ แล้วนักเรียนก็จะเห็นเวอร์ชั่นที่ใช้อยู่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกว่ามือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยกับแท็บเล็ตเนี่ยนะคะ หากไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เป็น 10.2.1 ขึ้นไปเนี่ย ก็ควรที่จะต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน ในส่วนของหน้านี้นะคะ เป็นตัวอย่างในการดูว่าแอปพลิเคชัน Line ที่ลงใน PC หรือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องดูจุด 3 จุดด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกเกี่ยวกับ Line นะคะ แล้วก็ไปดูซิว่าเป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดมันก็จะมีลำดับที่ 4 นะคะ ที่บอกว่าอัปเดตเดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะมีให้อัปเดตได้นะคะ สมมุติว่าตอนนี้เป็นคาบที่ 7 แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคาบที่ 7 นักเรียนกำลังเรียนกับคุณครูกิชยาใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนก็จำไว้ว่าเป็นครูกิชยา จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ค้นหาครูผู้สอน คลิกเลยค่ะ เป็นปุ่มค้นหาครูผู้สอน จากนั้นครูกิชยาอยู่ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ นักเรียนก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีคุณครูทุกคนอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ จะเห็นแล้วว่าคุณครูกิชยาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถคลิกที่รูปหรือคลิกที่ชื่อได้เลย พอคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอบทเรียนของคุณครูกิชยาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูท่านไหนก็จะมีเว็บไซต์เพื่อรองรับการเรียนการสอนในช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะ ในการเข้าเรียนหรือมีข้อสงสัยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ให้นักเรียนเข้ามาหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วนักเรียนก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้นะคะ จะมีช่องทางการติดต่อนะคะ เกี่ยวกับหัวหน้าระดับให้นักเรียนสอบถามหัวหน้าระดับได้เลยค่ะ ในการเว้นระยะห่างทางสังคมในครั้งนี้นะคะ นักเรียนไม่ควรออกนอกบ้านให้เกิดความเสี่ยง และควรรักษาระยะห่างทางสังคม แม้กับผู้ปกครองที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็ควรงดเว้นการสัมผัสกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การเรียนที่บ้านไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ที่ตั้งใจ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ